สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของเรานะคะ ก็คือห่างหายไปนานมากกับการลงคลิปวันนี้นะคะ แล้วก็จะมาทำคลิป 3 day vlog ไปค่ายที่ระยอง ดีใจมากแล้วก็ตื่นเต้นมากนะคะ ทุกคนตอนนี้เป็นเวลา3 ทุ่มแล้วเราจะไปรอรถประมาณเที่ยงคืนเที่ยงคืนครึ่งเดี๋ยวสักตอน4 ทุ่มเราจะไปอาบน้ำเตรียมตัวและ เดี๋ยวเราจะให้ทุกคนมาดูกระเป๋าเรานะคะ ว่าเราเอาอะไรไปบ้าง เป็นกระเป๋าที่เราเตรียมไปก็คือมีใบนี้หนึ่งใบ แล้วก็มีกระเป๋าผ้าหนึ่งใบค่ะ ก็คือทุกคนกระเป๋าเนี้ยจุได้เยอะมาก คือมันยังเหลือที่อีกอยู่นะในเนี้ย คือเราไม่รู้ว่าคลิปเนี้ยนะคะ จะยาวกี่นาที แต่เราคิดว่าอาจจะสัก 20 นาทีกว่าๆยังไงก็ฝากทุกคนดูคลิปนี้ให้จบนะคะ เราตั้งใจทำคลิปนี้มากๆเลย อยากให้ทุกคนได้เห็นบรรยากาศที่เราได้ไปค่ายนะว่าเป็นยังไง โอเค งั้นเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีตอนเราจะลงไปรอรถนะคะ
ตอนนี้นะคะเราก็เดินทางมาถึงที่โรงเรียนแล้ว เราพกน้องหมูมาด้วยนะคะ น่ารักไหม อาหารเช้าเรากินเป็นก๋วยจั๊บนะคะ แล้วก็เดินทางกันต่อเลย เดินทางค่อนข้างนานนะคะ ประมาณ 10 ชั่วโมงได้ แต่ว่าวิวระหว่างทางคือสวยมากทุกคนเราชอบวิวภูเขามาก เดินทางมาถึงที่ระยองแล้วนะคะ โรงแรมก็คือ The Oasis นะ ถึงแล้วก็คือกินข้าวกันก่อนเลยอร่อยมาก อันนี้จะเป็นค่ายวิทยาศาสตร์สุขภาพและการแพทย์ของเอเธนนะคะ เรากินข้าวเสร็จก็มานั่งรอที่ห้องประชุม แล้วก็เขามีแจกสมุดแล้วก็ปากกาค่ะ ตอนนี้ก็คือแอบว่างนะคะ เพราะว่ารอเพื่อนๆกินข้าวเสร็จแล้วก็มารวมกันอยู่ อันนี้ก็คือแยกย้ายเข้าห้องพักนะคะ วิวห้องพักก็คือสวยมาก อันนี้ก็จะเป็นอีกโซนนะคะ เป็นโซนโรงแรม เมื่อกี้จะเป็นโซนพูลวิลล่า แล้วก็มากินข้าวกันต่อ อันนี้อร่อยสุดๆที่หนึ่ง กลับเข้ามาทำกิจกรรมอีกแล้วค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมช่วงเย็นแล้วค่ะ Street Fighter
3 นาทีสุดท้ายละ
ตัดมาอีกทีตอนเสร็จกิจกรรมเลยนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ4 ทุ่มนะทุกคน วันที่2แล้วนะคะ ทุกคนที่เราอยู่ที่ค่ายก็คือนี่จะเป็น makeup look ของวันนี้ค่ะ
ตอนนี้ก็คือกำลังจะลงไปทานข้าวเช้านะคะ คือสภาพผมมอมมาก ดูดิ ยังไม่ได้หนีบยังไม่ได้อะไร
นี่นะทุกคนข้าวเช้าเป็นข้าวต้มกับข้าวผัดคืออร่อยมาก ทานข้าวเสร็จนะคะ เราก็มาทำกิจกรรมกันต่อค่ะ จะเป็นกิจกรรมจำลองการทำวัคซีนค่ะ อันนี้ก็คือสนุกนะทุกคน ต่อมาก็มากินข้าวอีกแล้ว อันนี้แอบเผ็ดนิดนึง แต่ว่าอร่อยนะ ต่อที่กิจกรรมสร้างกลไกนะคะ ตามโจทย์ เสร็จกิจกรรมนะคะ แล้วก็ไปว่ายน้ำมาแล้วก็กลับมาอาบน้ำที่ห้องค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเย็นนะคะทุกคน เราขึ้นมาที่ชั้น2ครั้งแรกนะคะ บรรยากาศดีมาก แล้วตอนเย็นนะคะ มีแบบว่าเปิดเพลงทำ feel คอนเสิร์ตทุกคนอันนี้สนุกจริงๆ สนุกเวอร์ คือเราอินสุดๆนะคะ ตอนที่พี่เขาร้องเพลงคือร้องตามแบบอินมาก แล้วก็มีพี่เขาแบบว่าค่อนข้างที่จะคู่จิ้นนิดนึงนะคะ <laughs> แล้วก็ทำกิจกรรมอะไรเสร็จแล้วก็มากินนิดหน่อย วันที่3แล้วทุกคน วันนี้ก็คือวันที่เราจะกลับแล้วนะ เวลาผ่านไปเร็วมากทุกคน โอ้ my god นี่เราให้ทุกคนมาดูบรรยากาศตอนเช้านะคะ เพราะวันนี้เราตื่นประมาณ6โมงกว่าๆทุกคนแล้วแบบบรรยากาศดีมาก อาหารมื้อสุดท้ายของค่ายแล้วค่ะทุกคน นี่ตอนนี้พี่เขาก็คือมาทักทายโบกมือบ๊ายบายน้องๆนะคะ เพราะว่าเราจะกลับกันแล้ว พี่ๆค่ายน่ารักมากทุกคน โอเคนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่ที่หนึ่ง อาจจะยังไม่บอกขออุบอิบไว้ก่อน ก็คือแอบฝนตกเล็กน้อย ก็เลยลุ้นว่าจะได้ไปไหม สรุปก็คือได้มานะคะทุกคน อุทยานแห่งชาติเขาแหลมหญ้าหมู่เกาะเสม็ด เราตื่นเต้นแบบขั้นสุด เพราะว่าไม่เคยมาและเราเป็นคนที่ชอบอุทยาน ชอบภูเขาชอบทะเลชอบอะไรแบบนี้มากๆ พอมาถึงนะคะ เราก็คือต้องเดินลงเขาค่อนข้างที่จะใช้เวลาสักพักหนึ่ง แต่ว่าไม่นานมากค่ะ บรรยากาศตอนลงนะคะ ทุกคนก็คือดีมาก แต่อันนี้แอบแบบว่าวิ่งนิดนึงเพราะว่ามันทางลาดลงไปนะ ทุกคนคือบรรยากาศดีมากชอบมาก ใกล้ถึงแล้วค่ะทุกคนอีกนิดเดียว เห็นทะเลแล้วนะคะ ตอนนี้ เราถึงคนแรกเลยค่ะทุกคน ทุกคนดูเอานะว่ามีความสุขแค่ไหนยิ้มแก้มจะแตกอยู่แล้ว เรากำลังจะเดินลงไปตรงสะพานนะคะ ตรงนี้ก็คือน่าจะเป็นที่ที่ทุกคนอาจจะแบบว่าเคยเห็นผ่านตากันมาบ้าง ดูเอาทุกคนบรรยากาศดีแค่ไหนอะชอบมากอะ
ตอนนี้ก็คือถึงที่อุทยานเขาแหลมหญ้าแล้ว เรากำลังจะเดินไปตรงนู้นนะคะ มันน่าจะเดินไปได้อยู่แหละ คือฝนก็ตกลินๆนะ ทุกคนคือแบบว่ามูดดีมาก บรรยากาศดีสุดๆ
เราจะบอกว่าทางสะพานนะคะค่อนข้างที่จะยาวและใช้เวลาเดินอยู่นะ ตอนแรกเราคิดว่าจะเป็นทางสั้นๆค่ะ แต่ว่าน้องก็ค่อนข้างที่จะยาวมากเลย มาถึงอีกจุดหนึ่งนะคะ นี่ก็น่าจะเป็นจุดพักนะ ถ่ายรูปถ่ายอะไรกัน ตอนนี้นะคะ ฝนก็คือจะเป็นตกดินๆนะ แต่เราสู้ค่ะ เพราะว่ามาทั้งทีถ่ายเอาให้คุ้มมาให้คุ้มเลย ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสะพานกระจกค่ะ ตรงนี้สวยมากทุกคน เดินเดินเดินแล้วก็เดินเดินเดินนะคะ ทุกคนยังไม่ถึงเลยนะหนทางยังอีกยาวไกล
มันสุดแค่ตรงนั้นปะ
มาสู่สะพานแล้วค่ะทุกคนก็จะเป็นภูเขาแบบนี้แล้วก็มีทางเดินต่อได้อีกค่ะ เรามาแล้วนะคะก็คือมาให้สุดเลย ตรงนี้นะพอเดินมาสุดทางก็คือจะเจอเป็นแบบว่าทะเล ทุกคนตรงนี้คือชอบมาก
ตอนนี้นะคะทุกคนเรากำลังจะเดินขึ้นไปตรงนั้นนะคะ ก็คือแบบ ตอนนี้สภาพแล้วนะคะมอมมาก
ตอนแรกเราว่าจะไม่มาตรงนี้แล้วนะคะ เพราะว่าถึงเวลาที่ต้องขึ้นรถแล้ว แต่ว่าทุกคนมาทั้งทีอ่ะมันสวยอ่ะ ก็เลยแอบเดินมานิดนึงนะคะ ค่อนข้างที่จะรีบอยู่
โคตรเหนื่อยทุกคนเดินขึ้นมา อุ้ยนี่น้อยน่ารัก กำลังจะเดินกลับนะคะทุกคนคือหอบไม่ไหว
โรงเรียนก็พาแวะที่ตลาดเราจำชื่อไม่ได้นะคะ แต่เป็นตลาดที่แถวแถวอุทยานแห่งชาติเลยค่ะ เราได้ของฝากเป็นก้อนหินนะคะ แล้วก็เขียนคำว่าระยองฮิ
ทุกคนคือสภาพเราไม่ไหวแหละได้ของมาเยอะมากมีกระเป๋าของฝากแล้วก็มี ทุเรียนทอด คือแบบว่าโอ๊ย มีน้ำแดงด้วย ชิป เดี๋ยวกำลังจะเดินกลับรถนะคะ
โรงเรียนก็แจกเป็นข้าวกล่องนะคะ เป็นข้าวเที่ยงให้
คือแบบว่าเพิ่งเคยมาที่แบบเป็นห้องน้ำแบบนี้ครั้งแรกนะ รู้สึกว่า สีสันสดใสมาก
ต่อมานะคะ โรงเรียนก็พาแวะที่เค้กบ้านสวน ตอนแรกคิดว่าจะไม่ได้มาแล้วนะทุกคนแล้วก็ซื้อของไปเยอะเลย เดินทางกลับกันค่ะทุกคน
ว้ามาอีกทีก็คือมาถึงที่หอแล้วนะคะ ทุกคนก็คือจบทริปนี้แล้ว เย้ คือตอนแรกคาดไว้ว่าคลิปนี้อาจจะยาว แต่ก็คือได้ถ่ายมาไม่เยอะเพราะว่ากิจกรรมอะตอนเล่นกิจกรรมเราก็ไม่ได้แตะโทรศัพท์อะไรอยู่แล้ว ก็เลยจะได้ถ่ายเฉพาะช่วงที่แบบได้จับโทรศัพท์อะไรอย่างนี้ ก็จะมี vlog วันที่ 3ที่มันค่อนข้างที่จะยาวกว่าแบบว่าอันที่ 1กับอันที่ 2อะไรอย่างนี้ โอเคทุกคนยังไงก็ปิดคลิปแล้ว ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน เป็นไงก็คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์มาพูดคุยกันได้นะคะ บ๊ายบาย